แฟชั่นนะคะ ซึ่งจากคำกล่าวรายงานของดร.ชนาการเรืองณรงค์ รองคณบดี ฝ่ายวิจัยพัฒนาและบริการวิชาการ ก็จะเห็นว่าความสำคัญของนวัตกรรมเส้นใยจากผ้าผักตบชวา สร้างมูลค่าเพิ่มสู่อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์นะคะ ที่สามารถยกระดับและเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์ผ้าผักตบชวาไปสู่อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ได้นะคะ ซึ่งจากวัชพืชในแหล่งน้ำได้นำมาพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง พัฒนาเป็นเส้นใย เส้นด้าย ผืนผ้า สู่กระบวนการผลิตและกลายเป็นผลิตภัณฑ์ เครื่องแต่งกายและเคหะสิ่งทอหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งจะเกิดการบูรณาการร่วมกันจากคณะในมหาวิทยาลัย 4 คณะด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญยิ่งนะคะ งานวิจัยก็สามารถต่อยอดสู่ชุมชน และก็หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ไปถึงสถานประกอบการภาคอุตสาหกรรม ที่ได้รับความร่วมมือทั้งทางภาครัฐและก็เอกชนนะคะ สามารถสร้างอาชีพ สร้างนวัตกรชุมชน ซึ่งได้รับองค์ความรู้จากงานวิจัย อย่างเป็นรูปธรรมและต่อยอดในการทำธุรกิจสู่เชิงพาณิชย์ ถือว่าเป็นนวัตกรรมต้นแบบของการพัฒนาวัสดุเหลือใช้จากต้นผักตบชวา สร้างเครือข่าย เชื่อมโยงธุรกิจ เข้าไปถึงความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญทางด้านการพัฒนาสิ่งทอ รักสิ่งแวดล้อม และรักโลกเพิ่มมากขึ้นนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกล่าวต้อนรับสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมกันชมผลงานวิจัยแล้วก็เผยแพร่งานวิจัย รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัยในโครงการสื่อมวลชนสัญจร ประจำปี 2565 ครั้งที่ 7 งานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าผักตบชวาสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นในครั้งนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ